คนที่เกิด วันพุธกลางวันค่ะ ในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้นะคะ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ อยู่ให้สามใบค่ะ ใบแรกค่ะ ราชินีถือดาบค่ะ ใบที่สองค่ะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ใบที่สามค่ะ หกดาบค่ะ คนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคหนักหนาขนาดไหนนะคะ คุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ คุณจะมีทางออกกับปัญหานั้นๆนะคะ โดยที่คุณไม่ คาดคิดมาก่อนนะคะ คุณจะมีโอกาสได้เดินทางนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ได้ไปในที่ต่างๆนะคะ ไม่ได้อยู่กับที่นะคะ แล้วส่งผลดีต่อตัวคุณนะคะ ทำให้การทำงานของคุณเนี่ย สนุกมากขึ้น หรือ ทำให้คุณนะคะ ได้ สิ่งตอบแทนกลับมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินหรืออาจจะมีผลต่อ หน้าที่การงานของคุณนะคะ แต่ในช่วงเวลานี้นะคะ ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือจะมีคนนำเรื่องเดือดร้อนมาให้นะคะ คุณฟังได้นะคะ แต่อย่าเอาตัวของคุณไปยุ่งกับปัญหาโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะจะทำให้ปัญหามันลุกลามขึ้นไปอีกนะคะ และจะทำให้ตัวคุณเองเดือดร้อนนะคะ ก็ขอให้คนวันพุธกลางวันทุกคนโชคดีกันนะคะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ